การช่วยเหลือพิเศษใน Android Google LLC หน้าต่าง Play Store คะแนนเฉลี่ย 4.5 ดาวใน 3 ล้านรีวิว 4. การช่วยเหลือพิเศษใน Android Google LLC แตะเพื่อเปิดใช้งาน แตะค้างไว้เพื่อกดยาว รายการ มี TalkBack เมนูการช่วยเหลือพิเศษและอื่น การช่วยเหลือพิเศษใน Android Google LLC แตะเพื่อเปิดใช้งาน แตะค้างไว้เพื่อกดยาว รายละเอียดสำหรับแอปการช่วยเหลือพิเศษใน Android นำรูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับการช่วยเหลือพิเศษใน Android ปุ่ม 1 จาก 1 Google Play การดูแบบหลายหน้า ภาพหน้าจอสำหรับการช่วยเหลือพิเศษใน Android เพจย้อนกลับ Play Store รูปภาพการช่วยเหลือพิเศษใน Android มีอะไรใหม่ส่วนหัว แตะเพื่อเปิดใช้งาน Google Play Store การช่วยเหลือพิเศษนำทางขึ้นปุ่ม รูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับการช่วยเหลือพิเศษใน Android รูปภาพ มีอะไรใหม่ TalkBack 12.1 มีฟีเจอร์ต่อไปนี้คำบรรยายอัตโนมัติสำหรับรูปภาพที่ไม่มีป้ายกำกับแต่มีข้อความในภาพ การไปยังส่วนต่างๆของหน้าต่าง พร้อมใช้งานแล้วใน Wear OS การเข้าถึงด้วยสวิตช์ 12.1 มีฟีเจอร์ต่อไปนี้ สวิตช์กล้อง ทางลัด ปุ่มเปิดปิดคำแนะนำการสแกนจุด เกี่ยวกับแอปนี้ มี TalkBack เมนูการช่วยเหลือพิเศษและอื่นๆ การช่วยเหลือพิเศษใน Android คือชุดแอปการช่วยเหลือพิเศษที่ช่วยให้คุณใช้อุปกรณ์ Android ได้โดยไม่ต้องใช้สายตาหรือใช้กับอุปกรณ์สวิตช์การช่วยเหลือพิเศษใน Android จะมีสิ่งต่อไปนี้ เมนูการช่วยเหลือพิเศษใช้เมนูขนาดใหญ่บนหน้าจอนี้เพื่อล็อกโทรศัพท์ควบคุมระดับเสียงและความสว่างถ่ายภาพหน้าจอและดำเนินการอื่นอีกมากมาย เลือกเพื่อให้อ่าน เลือกรายการบนหน้าจอและฟังการอ่านออกเสียง การเข้าถึงด้วยสวิตช์โต้ตอบกับอุปกรณ์ Android โดยใช้สวิตช์อย่างน้อยหนึ่งตัวหรือใช้แป้นพิมพ์แทนที่จะใช้หน้าจอสัมผัสนอกจากนี้คุณยังสามารถใช้สวิตช์กล้องเพื่อไปยังส่วนต่างๆด้วยการแสดงสีหน้าได้ โปรแกรมอ่านหน้าจอ TalkBack ฟังการอธิบายและอ่านออกเสียงควบคุมอุปกรณ์โดยใช้ท่าทางสัมผัสและพิมพ์ด้วยแป้นพิมพ์อักษรเร็วบนหน้าจอ วิธีเริ่มต้นใช้งาน 1. เปิดแอปการตั้งค่าของอุปกรณ์ 2. เลือกการช่วยเหลือพิเศษ 3. เลือกเมนูการช่วยเหลือพิเศษแล้วเลือกเลือกเพื่อให้อ่าน จากนั้นจึงเลือกการเข้าถึงด้วยสวิตช์หรือ TalkBack สำหรับ TalkBack คุณจะกดปุ่มปรับระดับเสียงทั้งสองครั้งไว้ได้สำหรับชุดเครื่องมือช่วยเหลือพิเศษใน Android คุณต้องใช้ Android 6 Android M ขึ้นไปสำหรับการใช้งาน TalkBack กับ Wear คุณต้องใช้ Wear OS 3.0 ขึ้นไป ประกาศเกี่ยวกับสิทธิ์โทรศัพท์การช่วยเหลือพิเศษใน Android จะคอยดูสถานะโทรศัพท์เพื่อปรับประกาศให้เหมาะกับสถานการณ์โทร บริการช่วยเหลือพิเศษเนื่องจากแอปนี้เป็นบริการช่วยเหลือพิเศษแอปจึงจะสังเกตการดำเนินการของคุณดึงเนื้อหาในหน้าต่างและสังเกตข้อความที่คุณพิมพ์ ข้อมูลเพิ่มเติม ประเภท3บวกดูข้อมูลเพิ่มเติม Wear OS ปรับปรุงโดยนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของ Wear OS ข้อมูลโปรแกรมประยุกต์เวอร์ชัน 12.2.0.442723463 อัปเดตเมื่อ 19 เมษายน 2565 การดาวน์โหลดดาวน์โหลดมากกว่า 5,000 ล้านครั้ง เวอร์ชัน Android 6.0 และสูงกว่า ให้บริการโดย Google LLC สิทธิ์ของแอปดูเพิ่มเติม หยุดการบันทึกรูปภาพหน้าต่างบันทึกวิดีโอ Play Store มีอะไรใหม่ส่วน รูปภาพของไอคอนแอปหรือเกม1จาก1 Google Play การดูแบบหลายหน้าภาพหน้าจอสำหรับการช่วยเหลือพิเศษใน Android เพจ